นั่นคือทางรถไฟที่เราจะไปกัน นั่นปกติอ่ะถ้าเรามองตรงเนี้ยถ้าน้ำมันปกตินะมันจะท่วมหมดเลย แล้วทางรถไฟมันจะมันเหมือนมันลอยน้ำได้อ่ะมันจะไม่เห็นเสาเลย แต่ตอนเนี้ย มันเนียนกริบ โอเคตามสัญญานะครับวันนี้เห็นไหมวิวสวยมากเห็นไหม อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้อย่างที่บอกแหละครับว่าเราจะพูดถึงเรื่อง สไตล์การเต้นนะครับว่ามีสไตล์อะไรบ้างแน่นอนหลายคนผู้ปกครองหลายคนเวลาจะไปเรียนเต้นมักจะบอกไปเต้นไปเต้นไปฮิปฮอปไปอะไรนั่นโน่นนี่ คือเราอาจจะต้องบอกตรงนี้ว่า มันโอ้ยนู่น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  สะพานผุดสะพานผุด และแล้วเราก็ได้มาสะพานผุดนะครับถือว่ามาแล้วกัน มาเลย มาเลยมาเลย ว้าว ไปเลยครับเอ็นดูโร่ไปเลยครับ ไปเลยครับ โคตรสวยเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dance Trip Channel นะครับวันนี้เราจะพากันไปเที่ยวที่นิวซีแลนด์เมืองไทย สวัสดีครับอ่า <coughs> ถึงจุดนัดพบของเราเรียบร้อยแล้วนี่ฮะเป็นใครไปไม่ได้ครับนี่ครับคุณโมโต โมโตเจไม่เคยเรียกชื่อถูก นะฮะแล้วก็ เพื่อนร่วมทริปเดิมๆของเรานะครับ คุณข้าว ไม่ต้องเห็นหน้ามันหรอกเห็นตรงนั้นดีละ มากับสามีเขานะครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่เค้กบ้านสวนนะฮะ สาขาสองไปแวะกินข้าวก่อนแล้วก็เราค่อยลุยไปครับ อย่าทำเป็นงงง ใกล้ถึงแล้วนะฮะแต่งานเข้าเล็กน้อยนะครับนี่ นี่นี่ นี่ บาร์จับมีปัญหาแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปทำที่บ้าน ทุกอย่างต้องเอาออกหมดนะครับแก้วนงแก้วน้ำอะไรเอาออกหมด ห้ามหนักเดี๋ยวหลุด เป็นไงครับคุณโมโตเจครับ รถซี
ร้อน
รถซีซีต่ำผมสามารถออกทริปได้ไหมฮะ
สบายครับสบาย ผมขับตามอย่างเดียว
แปดหนึ่งห้าสี่ตืดตืดตืดโทรไม่ติด จากปั๊มปตทเมื่อสักครู่นี้นะครับเราใช้เวลาเดินทางมาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาที อ้อต้องขอบคุณนะครับช่องไปไหนมาบ้างนะครับที่ ได้รีวิวสถานที่ จุดนิวซีแลนด์นี้ไว้นะครับที่มากับน้องแก้มผมเลยตามรอยมา
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be.
โย ถึงแล้วครับเขาพญาเดินธงอ่ะนี่มาอีกแล้วคนเดิม ผู้ที่เคยถ่ายวิดีโอไว้เต็มไปหมดไม่เคยลง คุณโมโตเจครับก็ มาใส่ช่องเราไปเรื่อยๆตรงนั้นสวยจริงนี่ตรงนี้ตรงนี้
อาศัยช่องถูกต้องครับผม
ตรงนี้นี่ เฮ้ แต่แต่ถ้ามันเป็นหน้าฝนเนี่ยมันก็จะเขียวๆนะ เรามาทำบุญกันนะครับถือถือให้ใครที่ชมอยู่นะครับขอให้ได้บุญด้วยกันนะครับสาธุสาธุสาธุด้วยกันนะครับ สาธุสาธุสาธุ อันนี้ ใครรู้นะว่าเป็นแบบเขาเรียกว่า สถาปัตยกรรม ทางด้านไหน บอกกันด้วยนะครับคอมเมนต์ไว้นะ เขาพญาเดินธง
Called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
เรียบร้อยครับ เขาพญาเดินธงนะครับเป็นไงพี่นัทเป็นไงบ้าง
สวยครับแต่ร้อนไปหน่อยพี่
มันก็
หาที่เย็นๆนะ
ทำไงได้มันต้องมาหน้าร้อนอะนะ สวยงาม หน้าหนาวมีหมอกนะขึ้นนะ แล้วมีบ่อยด้วย ใช่เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่รางรถไฟลอยน้ำนะครับโคกขลุง จากตรงนี้ไปประมาณสามสิบเอ็ดกิโล ตรงนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องหาทางลง ไปในเขื่อนด้วยไม่รู้จะลงยังไงมันมันมีทางแหละแต่ต้องหาดู
เฮ้ยผมพาไป
เหรอ
เออเห็นดู ดูอยู่
โอเคไปกันครับ จากจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาของเขาพญาเดินธง เราเดินทางไปที่รางรถไฟลอยน้ำโคกขลุงนะครับใช้เวลาประมาณสามสิบห้านาทีต้องขอบคุณคุณโมโตเจนะครับที่เป็นคนพาและนำทางเราไปนะครับ และนี่ครับทีเด็ดของที่นี่นะครับจะมีช่างภาพนะครับมืออาชีพอยู่ที่จุดถ่ายภาพและเราจะได้วิวสวยๆกับรถเท่ๆในเวลาเราขี่นะครับอย่างตอนที่เราเห็นในต้นคลิปแล้วนะครับ
I don't need saving. It's everything.
เมื่อเราได้ภาพสวยๆแล้วนะครับให้เราไปเช็คที่แฟนเพจลุงขี่ทัวริงนะครับแล้วก็พูดคุยถามไถ่กันในนั้นได้เลยครับ
I'm sick of all the bad thoughts, people who are
และอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับจากจุดชมวิวเขาพญาเดินธงไม่ไกลครับไม่นานเลยนะครับก็จะมาถึงสะพานรางรถไฟลอยน้ำโคกขลุงนะครับ โทษนะครับอันนี้คือตำประมงเหรอครับพี่
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย เหรอเขาเขา หาสัตว์อะไรกันได้อะ
หาปลาหาปลาหาปลาดักขายครับ
ปลาเหรอ
ครับดักขายกันเนี่ยดักขาย
ใหญ่ตัวเยอะไหมมีเยอะไหม
นู่นไปดักตรงนั้น
เจ๋งเลยอ่ะแล้ว
ไม่น้ำปลาตักกันแล้ว
แล้วแล้ววัดอะครับพี่วัดที่ที่ว่าจมน้ำอะ
โอ้วัดจำนานวัดหนองบัวนู่นที่เลยมาแล้วอ่ะ เลยแล้ว
ผุดขึ้นมายัง
ยังเลยตอนนี้ยังน้ำยังมาก
อ๋อแล้วถ้าเกิดไปสะพานผุดเราต้องอ้อมไปทางนู้นใช่ไหม
เออต้องอ้อมไป ต้องไปถึงเอ วัดมนวาแล้วเลี้ยวตะนออกเห็นไหมวัดมนวาที่แยกนะ
ครับ
เออนั่นแหละ
นี่นี่ก็หาปลากันได้ตลอดปีเลยป่ะ
ได้ครับ อ่าท่านผมลงขายยังมีตะปลาตวงสองโลโลปลานินนะ
โอ้โหเจ๋งว่ะเป็นปลานิลอะไรพวกนี้แหละครับ
ครับปลานินขายที่คน
อ๋อปลานิลหลวงปลานิลหลวง
ปลาครับปลานินตวง
ปลาพ่อปลาพ่อ
เออ
ขอบคุณครับ ครับผม เราถึงแล้วนะครับใต้สะพานเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สะพานนี้ข้างบนเนี่ยครับที่สวยๆเนี่ย คือทางรถไฟลอยน้ำนะครับ ที่เขาเรียกว่าลอยน้ำคือมันผ่านน้ำไปเลยผ่านเขื่อนไปเลยนะฮะก็ ถือว่ามีความสุขสมบูรณ์นะครับเรายังเหลืออีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ สะพานผุดสะพานผุดเนี่ยอาจจะต้องไปนั่งเรือเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินตรงหาดมะนาวหวานนะครับกับทีมงานเราเนี่ยแก๊งแก๊งเรา และเรากินข้าวเสร็จเราก็จะลงไป ลงเรือเดี๋ยวดูก่อนว่า มียังไงบ้างถ้าสะดวกลงก็จะลงแต่ถ้าลงไม่ได้ไม่เป็นไร โอเคตามสัญญานะครับวันนี้เห็นไหมวิวสวยมากเห็นไหมวันนี้อย่างที่บอกแหละครับว่าเราจะพูดถึงเรื่อง สไตล์การเต้นนะครับว่ามีสไตล์อะไรบ้างแน่นอนหลายคนผู้ปกครองหลายคนเวลาจะไปเรียนเต้นมักจะบอกไปเต้นไปเต้นไปฮิปฮอปไปอะไรนั่นโน่นนี่ คือเราอาจจะต้องบอกตรงนี้ว่าสไตล์การเต้นเนี่ยผมผมเปรียบเทียบระหว่างนี้ก่อนนะสำหรับวันนี้นะครับเพราะการแยกไปแต่ละสไตล์แต่ละรูปแบบเนี่ยมันลึกเยอะเยอะมากๆนะครับอาจจะต้องค่อยๆเป็น step ต่อไปเรื่อยๆแต่วันนี้เราจะบอกถึงเรื่องสไตล์การเต้นที่เขาเรียกว่าคลาสสิกกับ street นะครับคลาสสิกคืออะไรคลาสสิกจะเป็นเรื่องของการ บัลเล่ นะครับ อ่า contemporary jazz dance หรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาต้องการความสวยงามนะครับแต่อีกอันหนึ่งคือเขาเรียกว่า street dance นะครับ street dance เนี่ยมีมีทั้งฮิปฮอป popping rocking breaking โอ้โหแบบเยอะมากมายนะครับก็อย่างที่บอกแหละว่าเราจะลงลึกไปใน อี พี ต่อๆไปนะครับวันนี้เราก็อยากให้รู้กันก่อนสำหรับ คนที่จะพาลูกหลานไปเรียนเต้นทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเราต้องดูตัวต้นแบบของเราทำไมเราถึงอยากมาเรียนเต้นหรืออย่างเช่นเราเห็นนักร้องคนนี้เต้นเฮ้ยเท่ดีเราต้องดูให้ดีก่อนว่านักร้องคนนี้เขาเต้นสไตล์ไหน เราถึงเข้าไปเรียน ให้มันถูกสไตล์ได้จะได้ถูกจริตกันนะครับส่วนใหญ่เวลาเราเห็นเราจะเห็นพวก cover dance นะ cover dance เนี่ยครับเราต้องดูดีๆและรายละเอียดลึกๆมากๆเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ cover dance เนี่ยมันไม่มีสไตล์ตายตัวเลยเพราะว่า cover dance เนี่ยมันเป็นการเต้นของนักร้องเก่าเนี่ยไหมฮะแล้วเราก็ไปเรียนแบบเขามาซึ่งไม่ผิดนะครับไม่ผิดแต่มันจะผิดมากๆถ้าเราไม่รู้ว่านักร้องคนนี้เขาเต้นสไตล์ไหน อยากให้รู้เอาไว้ตรงนี้นะครับเพื่อประโยชน์ กับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่จะ พาลูกพาหลานไปเรียนเต้น นะครับ และก็ต้อง ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับแต่ยังไม่จบหรอกคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันติดตามกันครับว่าเราจะไปไหนกันต่อนะจ๊ะ โอ้ยถึงแล้วครับหาดมะนาวหวาน ทะเลน้ำจืด มันโอ้ยนู่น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  สะพานผุดสะพานผุด และแล้วเราก็ได้มาสะพานผุดนะครับถือว่ามาแล้วกัน นะ ต้องนั่งเรือออกไป วันนี้เผอิญเราลุยกันมาเยอะแล้วมันก็ร้อนมากนะครับถือว่าดูตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดู เพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่ร้านวินวินนะครับเป็นคาเฟ่ ก็ ถือว่าไม่รู้ความโชคดีหรือความโชคร้ายก็คือไฟตกนะครับแอร์เปิดไม่ได้แต่ก็โอเค ลมเย็นดีนี่พามาดูควาย ฝูงควายแบบ เยอะแล้วก็แบบ ดูดีเลยอ่ะ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราจะออกไปท่องตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ ค่อยไปหาที่พักและเตรียมตัวกลับบ้านนะครับ ก็สะพานเมื่อกี้ถือว่าเราได้เห็นแล้วแหละนี่ โอ้เอาจริงๆสมัยก่อนผมเห็นบ่อยนะ แต่ยุคนี้ ไม่ได้เห็นควายแบบ เยอะๆเป็นฝูงใหญ่แบบนี้นานแล้ว เอ้ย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  ไม่ดิ ไม่นะไม่นะ เฮ้ยไม่ได้แล้วไปก่อน ดู ควายก็สงสัยอะไรไม่รู้ หนีก่อนครับท่านผู้ชม หลอน มาดีนะจ๊ะ ไป โคตรสวยเลย โคตรเจ๋งเลยอ่ะมันสวยจริง นี่ หนุนน้องนัดนะครับกับแฟนนะครับ วิวแกะ ไปดูแกะกัน ก็ต้องบอกลานะครับคลิปนี้จากตรงนี้เลยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับและทีมงานที่ มีแต่ผมคนเดียวนะครับที่เป็นทีมงาน <laughs> โอเคและคลิปหน้านะครับเราจะมาคุยถึงเรื่อง การเต้นในแบบไหนนะครับมีแน่นอนครับแต่ขออุบไว้ก่อนนะครับ ขอลาจากจากคลิป ที่เป็นภาพสวยๆ ที่นิวซีแลนด์เมืองไทยตรงนี้เลยนะครับบ๊ายบาย